สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมพลอยู่บุญ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูล มีหน้าที่รับผิดชอบรายทักษะวิชาอาชีพนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสื่อการสอน เป็นสื่อการสอน เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ เครื่องมือ เบื้องต้นมี2ชิ้นนะครับ ที่ผมจะนำเสนอ คือ1ค้อนนะครับ ค้อนมีหน้าที่สำหรับจับยึดชิ้นงานนะครับ หรือตอกชิ้นงานเพื่อให้ชิ้นงานอยู่กับที่นะครับ ค้อนนี้มีลักษณะ มีองค์ประกอบอยู่3อย่างนะครับ1หัวค้อนนะฮะ2หงอนค้อน3ด้ามค้อนนะครับ ครับเรามาดูกันนะครับ ว่าค้อนมีหน้าที่ยังไงนะ ครับ อันนี้เราจะมีชิ้นงานอยู่2ชิ้นนะครับ เราต้องการที่จะประกบชิ้นงานให้ติดกันนะครับ โดยการใช้ค้อนนะฮะ ซึ่งมีสื่อกลางของเราคือเพื่อให้ชิ้นงานประกบติดกันก็คือปู ครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับตอนนี้ ครับ คือ เราจะนำตะปูนะครับมาตอกกับติดกับชิ้นงานนะครับโดยตอกเบาๆก่อน เพื่อให้ตะปูอยู่ในแนวตรงนะครับ แล้วเราก็ค่อยตีค้อนลงไป เรื่อยๆครับจนกว่า ตะปูจะ ครับ เราตีฝั่งนี้แล้วก็มาตีฝั่งนี้ต่อนะฮะ เพื่อให้ชิ้นงาน ครับ ชิ้นงานของเราก็จะติดแน่นนะฮะ ไม่หลุด ครับผม อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ของการใช้งานของค้อนนะครับ ครับต่อไป เป็นอีก อุปกรณ์หนึ่งครับที่ผมจะนำเสนอ นั่นคือเลื่อยครับ เลื่อย มีลักษณะอยู่2อย่างนะครับ ตัวเลื่อยกับด้ามจับเลื่อย ด้านฟันโค้งที่เป็นแนว สันคมเนี่ยครับก็จะใช้สำหรับตัดหักชิ้นงานนะฮะ ครับผม อันนี้ครับ สมมติว่านี่คือชิ้นงานของเรานะครับ เราต้องการขนาดความยาวที่เรากำหนดไว้แล้ว นะครับอันนี้ผม ขีดเส้นเพื่อกำหนดขนาด ที่ต้องการแล้วนะครับ เราจะมาใช้เลื่อยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นการตัด ครับ อย่างแรกคือครับ เราเอานำชิ้นงานมาจับยึดกับปากกานะครับ เพื่อจับยึดชิ้นงานไม่ให้ชิ้นงานแกว่งไปนะครับ ในขณะที่เราเลื่อยนะครับ ครับผม เราจับชิ้นงานแน่นแล้วครับ ต่อไปเราก็เลือกใช้เลื่อยนะครับ การเลื่อยนะครับ เราต้องเลื่อยไปด้านหน้านะครับ เวลาขณะที่เราเลื่อยนะครับ เราต้องดึงเลื่อยให้ตรงๆนะครับ เพื่อให้คมเลื่อย ตัด ชิ้นงานของเรานะครับ ชิ้นงานเราขาดแล้วครับ เราก็จะได้ชิ้นงานที่เรา กำหนดขนาดไว้แล้วครับ วันนี้ผมก็นำเสนอ สื่อการสอนของชิ้นนะครับ สื่อการสอนของอันนี้เหมาะสมกับ นักเรียนชั้นระดับประถมนะครับ ครับ ต่อไปผมก็ขอจบ การรายงานเท่านี้ครับ สวัสดีครับ